มาชมครับผม นี่ถ่ายโอน ถ่ายโอนข้าวขึ้นรถนะครับผม อ๋อข้าวไม่ออกครับผม เกิดนาชิน เกิดมาพลอ เกิดมาพลอพลอ อธิบายเบิ่ง ไอ้เตทเจมมันติดข้าวนกครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับอู้เดี๋ยวเราจะเชือก มอน้ำบ่ เดี๋ยวมาชินมอน้ำ
ทางลม
ทางลม แม่ลักษณะ
นี่กระจอกกว่า
แอร์ <laughs> ทางลมนะครับพี่น้อง <laughs> ทาง อันนี้ช่างชินลุยเองกับมือครับผม ช่างชินกำลัง พอดีเขามันเมื่อคืนนะครับพี่น้อง ช่างชินบอกว่ามีน้ำมันเขาไปในในนะครับ อ๋อขอไอตะกี้ละชิน บินไรอะไรกันเนี่ย ฮะ บินไรล่ะ
ยี่สิบไร่แล้ว
ยี่สิบไร่แล้วโอ้โหสวยเลยนะ พี่น้องช่างชินบอกว่ายี่สิบไร่แล้ว กำลังขีดไอ้สองธงหนึ่งว่ายี่สิบไร่แล้ว โอ้ นี่ครับพี่น้อง อุ้ยเต่าวะ
เนาะกันง่อง
เนาะกันก้อง รังกระเตาในปั๊มเนี่ยมันไปในปั๊มในกระเตา
โอ้ย ตอนเดือดกระเตา
เมื่อนานกระเตาก็แล้วเนาะ
แต่เรายังหวานกู
ขายเข้าออกจากมังนี่นะครับผมพี่น้อง นะเขาลงมาแล้วครับในกระสอบ อะไรครั้งนึงชิน ฮะ
đi cái năng tủ cái năng tủ à Bơi xanh cho nước không? Bơi xanh trong căn nó này. Lại sao? Lại sao nhá? Lại sao? Nè.
ครับพี่น้องต้องทายเอาแบบนี้ครับมัน
Nước có không?
แก้ไขนะครับผม เป็นการแก้ไขนะครับผม
ตาโลจะไปนิ่งบนอยู่เนาะ ไปแบบตันเออพื้นมั่ง
อืม
บ้านไหน
เลยห้องที่เขาเต้นเนี่ยต้อง
ไป
ใจ
โอ้ย
นี่ครับ
หมู หมู
พี่น้องครับช่างชินเห็นยังเนี่ย อ๋อ เพะอะไรชิน นี่ครับ สร้างชินครับ ช่างชินออกมาแล้วครับ ออกมาจากหูนะ
พอเหรอ เดี๋ยวมอง ไอ้เราเริ่มนั่น
เนื่องจากเข่ามันเปียกนะพี่น้อง ก็เลย เอาขึ้นมาได้ต้องมาแก้ไขนะครับผม
พอเพียงให้นั่นเองกันปัญหา
ต่อไปดูก็ดูคนนี้กูด้านไม่บื้อเนี่ยแต่กระกองไอ้
ออกออกยากครับผม
เออ
เจ้ากันเจ้ากันหมด
ไอ้พ่อกับเป๊ะกับไอ้ชอยดมสดก่อยเพื่อนมาไอ้เพลงนี่ มันเป็น
ออกแล้วครับออกในแล้ว
เพราะแทงปองเลยอ่ะ
ช่างชินครับช่างชินขึ้นรถแล้ว ทีมงานนี้ครับ หายโอนได้แล้วครับพี่น้องครับ เอาได้แล้วครับ ถ่ายเข้าลงแล้วครับผม สุดยอดครับช่างชินครับผม พูดซะยังไงเนี่ย <laughs> ตอนนี้เขาก็ลงมาแล้วพี่น้องครับผม เป็นไผ่แง่เขียวครับผม เขาเปียก ต้องเฮ็ดให้มันเสมอกันนะครับพี่น้อง สั่น สั่นมันสิบอนั่นนะครับ จะให้เบิ่งการ นี่ครับ เขากำลังไหลลงอยู่ครับผม โอ้ย <laughs> ได้ตันหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ถามช่างชินแหละช่างชินเราตันหนึ่งครับ ใกล้ลงครับผม ใกล้สิหมดแล้วครับผม แป๊บเดียวเนี่ยครับผมใส่เวลาถ่ายโอนแป๊บเดียวครับผม สำหรับคันใหญ่ครับนี่ครับผม นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับโอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ด้วยครับผมก็เป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปครับผม ครับสวัสดีครับ ผม